สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเนาะ อ่าจะจะมาแนะนำอ่า วิธีซ่อม power ครับผมเนาะอ่าแบบง่ายๆเนาะแบบบ้านๆครับผมเนาะไม่ได้ วิชาการอะไรมากมายครับผมเนาะก็พอมีความรู้นิดๆหน่อยๆครับผมเนาะอยากจะนำเสนอเผื่อท่านใดอยากจะนำไปใช้ครับผมเนาะ ผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยครับผมเนาะ ก็ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่า อ่าซื้อมาใหม่ๆครับผมเนาะเปิดได้ประมาณเพลงครับผมเนาะมันขึ้นไฟแดงครับผมเนาะเกิดจากอะไรครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำครับผมเนาะจะมาแนะนำแบบง่ายๆครับผมเนาะ เดี๋ยวลองเอาไฟเข้าดูครับผมเนาะ ไฟเข้าปั๊บ ขึ้นไฟแดงจะแก้ยังไงครับผมเนาะอ่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูไปพร้อมๆกันครับผมเนาะ แต่ก็อาจจะไม่ทุกตัวเนาะผมก็พอทำได้ครับผมเนาะ อ่า power ยังไม่ใหม่เนาะครับผมต้องมีเก็บ power ยังไม่ใหม่ครับผมเนาะ จะใหม่จะเก่าครับผมถ้ามันจะเสียมันก็เสียได้หมดเนาะ จะของยี่ห้อจะของไม่ยี่ห้อจะของแบรนด์หรือไม่แบรนด์ครับผมเนาะ มันบอกไม่ได้ครับผมว่ามันจะเสียตอนไหนครับผมมันเสียได้หมดครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะครับผม วิธีง่ายๆเนาะวิธีง่ายๆครับผมก็ ก็ดูด้วยสายตาครับผมเนาะดูด้วยสายตาแล้วก็ ไม่มีอะไร ที่ว่าไหม้เนาะผมก็ไม่เห็นมีรอยไหม้รอยอะไรครับผมเนาะ ก็ ไม่มีรอยไหม้ไม่มี อาการนี้ส่วนใหญ่นะผมจะ ที่ผมเคยเจอครับผมเนาะอาการนี้ถ้าขึ้นไฟแดงแล้วฟิวไม่ขาดเนาะแต่เป็น เอ บี ถ้า ถ้าภาคไฟมันช็อตหรือมันเสียหายครับผมมันฟิวก็จะขาดเนาะแต่อันนี้คือเช็คเบื้องต้นฟิวไม่ขาดครับผม น่าจะเกิดจาก สไตล์ เอ บี ครับผมเนาะถ้าขึ้นไฟแดงอย่างนี้แล้วไม่มีไหม้ ตรงเอ่อตรงภาคจ่ายไฟเนาะแล้วฟิวก็ไม่ขาดครับผม โดยส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ทุกตัวก็ไม่เสมอไปนะครับผมเนาะเพื่อนๆโดยส่วนใหญ่แล้วไอ้ภาคขยายเนาะภาคขยายไอ้ทรานซิสเตอร์ครับผมเนาะทรานซิสเตอร์จะช็อตผม ไม่ไม่ได้ไหม้นะมันช็อตครับผมเนาะมันมองด้วยตาไม่ไม่ได้ครับผมเนาะ แล้วจะทำยังไงทีนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาพาซ่อมไปพร้อมๆกันแบบง่ายๆเนาะผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยครับผมเนาะ เดี๋ยวจะมีแบบดราม่าอะไรว่าผมไม่นี่ครับผมเนาะ <laughs> แบบบ้านๆครับผมเนาะแบบบ้านๆไม่ว่ากันครับผมเนาะ แบบบ้านๆก่อนอื่นเลยก็เอามิเตอร์มาครับผมเนาะแล้วก็ตั้งไปที่คูณหนึ่งครับผมเนาะเพื่อน ตั้งไปที่คูณหนึ่งนี่ครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ zero โอห์มครับผมเนาะ zero โอห์มให้มันอยู่ศูนย์ครับผมเนาะศูนย์ครับผม แล้วก็จะวัดไปพร้อมๆกันครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวลองอันดับแรกเลยครับผมเนาะ เดี๋ยวอะไรลองก่อน นี่ครับผม เราจะจิ้มอ่ามิเตอร์ไปที่ขากลางเนาะครับผมประมาณนี้ลองจิ้มดูครับผมเนาะ นี่ครับผมดูมิเตอร์ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะนี่ปั๊บ อยู่ประมาณเลขอะไรเลข เลขหกเนาะเลขหกล่างครับผมเนาะเลขยี่สิบวันตรงกลางประมาณนี้ครับผมเนาะ ตัวนี้คือแล้วก็พลิกมาอีกทีครับผมเนาะปึ๊บ นี่ครับผมประมาณนี้ ปึ๊บ นี่พลิกกลับไปมาประมาณนี้ไม่เสียครับผมเนาะไม่ไม่ช็อตครับผมเนาะ อันนี้ก็ไม่ทุกตัวเสมอไปครับผมเนาะแต่เป็นวิธีการเบื้องต้นเนาะวิธีการเบื้องต้นครับผมสำหรับท่านใดที่มือใหม่เนาะ อยากลองซ่อมดูครับผม ถ้าเป็น เอ บี ไฟจะไม่ค้างครับผมเนาะ แต่ถ้าเป็นค่า D ก็ต้องดูว่ามีไฟค้างอะไรประมาณนี้ครับผมเนาะ ถ้าเป็น เอ บี ก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ ไปเรื่อยๆทีละตัวครับผมเนาะ ไม่เสียครับผมเนาะถ้าประมาณนี้ ไปเรื่อยๆ ปึ๊บครับผมนี่ ผมก็จะหาตัวยังไม่เจอตัวเสียครับผมเนาะ ขึ้นไฟแดงเกิดจากอะไร ยังไม่เสียครับผมเนาะไปเรื่อยๆเหมือนทำตามผมเนี่ยครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะครับผมช่างบ้านๆมือใหม่ครับผมเนาะ ประมาณนี้ครับผมเนาะ ไม่เสียครับผมเนาะเดี๋ยวจะมาดูอีกตัวครับผมเนาะฝั่งนี้ ปึ๊บครับผมยังยังไม่เจอตัวเสียถ้าประมาณนี้ผมมันขึ้นประมาณนี้แสดงว่ายังไม่ช็อตครับผมเนาะ ปึ๊บ ยังได้อยู่ครับผมเนาะ อ่านี่ครับผมเพื่อนๆเนี่ยดูครับผมเนี่ย มิเตอร์ขึ้นสุดเลยครับผมเนี่ยตัวช็อตอยู่นี่ครับผมเนาะเจอแล้วครับผมเนาะนี่นี่ครับผมเนาะ นี่ครับผมปึ๊บนี่มันช็อตครับผมมันขึ้นสุดจะพลิกฝั่งไหนมันก็สุดหมดครับผมเนาะอันนี้คือช็อตแน่นอนครับผมเนาะ เพราะโดยปกติแล้วมันจะไม่ขึ้นสุดครับผมมันจะอยู่ประมาณเหมือนที่ผมบอกครับผมประมาณเลขหกเลข นี่ประมาณนี้ครับผมเลขหกข้างล่างครับผมประมาณนี้สุดครับผมมาดูอีกตัวครับผมสุดหมดเหมือนกันครับผมพลิกสุดเหมือนเดิมครับผมเนาะ นี่ครับผมเนาะ อันนี้คือช็อตแน่นอนครับผมเนาะแบบง่ายๆบ้านๆครับผมเนาะ เดี๋ยวจะทำยังไงเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวเสียออกดูเนาะเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวเสียออกดูว่ามันจะขึ้นเขียวไหม ปึ๊บ ผมเอาครีมตัดนะ อันนี้ผมตัดเพื่อว่าให้มันรวดเร็วครับผมเนาะ ท่านใดอยาก อยากจะ ทำดีก็ถอดออกมาครับผมแล้วก็ถอดรอยตะกั่วออกแล้วก็เอาออกมาก็ได้ครับผมเนาะแล้วแต่ความถนัดแต่นี้ผมทำคลิปให้ดูเฉยๆผมแบบง่ายๆเนาะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตัดตัวเสียออกนะ นี่ครับผม เสียออกแล้วลองเอาไฟเข้าดูเนาะเพื่อนๆ ว่ามันจะเขียวไหมก็ฝากกดไลค์เนาะกดแชร์ครับผมเนาะเทคนิคง่ายๆครับผมเนาะ นี่ครับผมเพื่อนๆเป็นไง นี่ครับผม นี่ขึ้นเขียวแล้วผมใช้งานได้ปกติครับผมเนาะใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวแล้วครับผม นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับผมเนาะ สรุปก็คือครับผมนี่ สรุปก็คือครับผมนี่เสียเนาะ ก็ตัดออกมาเนาะถอดออกมาแล้วก็ดู number ครับผมเนาะ นี่ก็จะเป็นเบอร์ บี หกแปดแปดครับผมเนาะกับ ดี เจ็ดหนึ่งแปด เวลาเราเราก็เอาสองตัวนี้ไปซื้อ อ่าตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปครับผมเนาะที่เขาขายอะไร แล้วเวลาเพื่อนๆเอามาก็ใส่ให้ตรงตามเบอร์ครับผมนี่ที่ซิงค์มันก็จะบอกเอ้ยที่แผ่นปริ้นมันก็จะบอกอยู่ครับผมเนาะก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะเสร็จเรียบร้อยอันนี้ไฟเขียวก็ใช้ได้ครับผมเนาะ ไฟเขียว เดี๋ยวลองเสียงดูหน่อยครับผมว่า ออกไหม